ทุกข์ในการอยู่ร่วมสังคมมีอยู่แล้ว ท่านก็บอกทุกข์ทั้งปวงโทษทั้งปวงเนี่ยถ้ามองในแง่ของในมุมของสังคม ภัยทั้งหลายนี่มาจากคนพาลก็บอกอยู่แล้ว อุบาทอุบาทก็คือภัยที่เกิดขึ้น อุบัติวะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเป็นความเสียหายมาจากคนพาล อยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นธรรมดาทีนี้การอยู่ร่วมกับคนพาลแม้คืนเดียวก็เป็นทุกข์ ท่านก็บอกอยู่แล้ว <laughs> แต่ทีนี้เรา ศึกษาธรรมะก็เพื่อที่จะฝึกจิตเพื่อที่จะเรียนรู้ทุกข์เพื่อให้ยอมรับความจริงว่ามันเป็นทุกข์ ซึ่งมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องเสียหายที่จะต้องอยู่กับทุกข์ คือถึงมาอยู่ที่สบายไม่มีปัญหาอะไร ท้ายที่สุดก็ต้องเข้าไปหาทุกข์อยู่ดี หรือไม่เข้าไปหาก็ต้องดูทุกอย่างให้มันเป็นทุกข์อยู่ดีซึ่งมันก็ไม่ใช่ง่าย ไม่ใช่ง่ายเลยแหละยากเลยแหละ คือคนที่อยู่กับทุกข์ประจำ ก็เห็นว่าอยู่กับทุกข์นั้นยากแล้วไอ้คนที่อยู่กับความสบายแล้วทำยังไงถึงจะเห็นทุกข์ก็ยากไม่ต่างกัน อยู่ดีๆมันไม่ใช่ว่าเป็นทุกข์อะไรนะ ในความรู้สึกของคนทั่วไป แต่ว่าไอ้ความจริงที่ท่านแสดงไว้ว่าเป็นทุกข์ เป็นความทุกข์ที่ละเอียดเป็นความทุกข์ที่มุมมองที่กว้างกว่า คนทั่วไปด้วยการเทียบเคียงเหตุผลที่ลึกกว่ากว้างกว่าจึงจะเห็นว่าเป็นทุกข์ ซึ่งใจธรรมดามันก็ไม่เห็นว่าเป็นทุกข์หรอก จนกว่าจิตใจที่ได้รับการฝึก ดีแล้วมั่นคงแล้ว น้อมไปได้จึงจะเห็นว่าโอ้มันเป็นทุกข์แบบนี้ ได้ ในทางกลับกันในคนที่อยู่กับทุกข์ประจำแล้ว ทุกข์มันมีมากกว่าจิตที่จะรับที่จะตั้งอยู่ได้ มันก็ยากตรงที่ว่าจะตั้งหลักยังไงเพื่อที่จะอยู่เพื่อที่จะเรียนรู้ กับมันได้ ต้องค่อยๆทำไป
คิดอยู่เออทำเป็นอย่างไอ้หงก็ดีเหมือนกันนะ ใครด่าใครว่าอะไรก็ไม่กระทบกระเทือนอะไร
ใช่ก็ต้องมองแบบนั้น บางทีท่านก็ให้ทำจิตเป็นอย่างเด็กอยู่แล้ว
อืม
ก็สมาธิก็เป็นจิตของแบบเด็กอยู่แล้ว ไม่มีความ ยึดถือในตัวเองอะไร ไม่ได้สนใจใคร
มันก็ยังสดชื่นของมันได้ทุกวันตลอดเวลาเออ
ใช่ มันทุกข์ก็ทุกข์
โดนด่าโดนว่าอะไรก็ไม่
มันทุกข์มันก็ทุกข์แป๊บเดียว
เออ
ขัดใจแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็มีคนเอาใจบ้างเดี๋ยวก็ได้ตามสิ่งที่ชอบใจบ้างก็หายไป จิตมันก็เป็นอย่างนั้น ก็ต้องฝึกให้เป็นคือรู้มากแล้วก็เดือดร้อนวุ่นวาย ก็คือไม่รู้อะไรแล้วสบายก็ยังดีกว่าคือบางจังหวะก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกัน ที่เทียบเป็นสัตว์อื่นก็ได้สัตว์เดรัจฉานที่มันไม่รู้เรื่องอะไร มันไม่มีความเป็นตัวไม่มีตระกูลไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มีหน้าไม่มีสังคมมันก็ไม่ได้สนใจอะไรก็อยู่ไป หิวก็กิน พอมีอะไรกินไม่มีก็หาใหม่หาไม่ได้ก็นอน <laughs> ก็คือการปฏิบัติก็คือการปรับตัว ปรับส่วนประกอบปรับส่วนประกอบของจิตปรับความเป็นอยู่ปรับทุกอย่าง
มีแต่ ยังไม่เคยได้อยู่เหนือสิ่งที่เข้ามากระทบอ่ะ อันนี้อยู่ใต้สิ่งที่เข้ามากระทบหมดเลย
อย่างน้อยก็แยกกันก่อน อยู่แยกกันก่อนในความรู้สึก แต่ความเข้าใจนั่นก็สำคัญ แต่มันเข้าใจก็เพราะว่ามันต้องมีเวลาพิจารณาแล้วก็มันต้องมีความสงบพอที่จะสังเกตเห็นได้ แต่ถ้าอยู่ตามธรรมดามันก็เข้าใจยากเต็มที่ก็เข้าใจตามหลังไปเรื่อยๆ มันก็ไม่มีอะไรมากดทับอะไรได้ตลอดเวลาขนาดนั้นหรอก มันไม่กดฐานะมันเดียวฐานะเท่ากันนะ ฐานะของเจตสิกทั้งกุศลทั้งอกุศลเนี่ยสังขารเท่ากันเนี่ย มากดทับกันไม่ได้มันไม่มีอำนาจเหนือกว่า ขนาดนั้น มันมีอำนาจเหนือกว่าชั่วขณะเช่นนิวรณ์ก็มีอำนาจเหนือจิตที่ไม่มีสมาธิ แต่ก็ไม่ได้มีตลอดนะมีชั่วขณะหนึ่ง ทำงาน เอากามก็มีอำนาจเหนือกว่าจิตที่มี ตัณหาทำงานอยู่มีความอยากในกามปรากฏอยู่ ซึ่งมันก็ไม่ได้อยากตลอดเวลา คนอยากตลอดเวลาไม่ได้นะ
อืม
อยากชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนกันโทสะก็เหมือนกัน ไอ้ปฏิฆะพยาบาทอะไรต่างๆก็ไม่ได้อยู่ไม่มีใครเก่งที่โกรธอยู่ตลอดเวลาได้ ไม่มี แต่หลงอยู่ตลอดเวลามีอยู่ ในแง่ของความหลงที่ละเอียด แต่ว่าถ้าหลงแบบไม่รู้เรื่องอะไรตลอดเวลาก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่คนมันก็มีสำนึกอยู่ มันก็รู้ตัวอยู่ อย่างน้อยก็กลัวตายกลัวโน่นกลัวนี่อยู่ ความกลัวก็ไม่ถือว่าหลงไม่ถือว่าหลงแบบไม่รู้เรื่อง ถ้ากลัวอยู่ก็แสดงว่ายังระวังอยู่ เนี่ยแต่ความสงสัยก็เกิดขึ้นตลอดเวลาก็ไม่ได้ ไม่ได้เกิดบางทีมันก็ไม่เกิด ส่วนมากมันก็ไม่ได้เกิดมันเกิดสงสัยเฉพาะบางเรื่อง ความท้อแท้ก็เหมือนกันก็ไม่ได้เกิดตลอดเวลา ก็ต้องมองมุมเนี่ยมองว่ามันไม่มี ธรรมฝ่ายอกุศล ประเภท ทั่วไปในประเภทหยาบๆเนี่ยระดับกลางๆจะมีอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ ยิ่งอุปกิเลสยิ่งไม่มียิ่งไม่มาตลอดนานๆถึงมาทีมาแล้วก็มาแล้วก็ไป มันก็ไม่ได้มาตลอดเวลา ทีนี้เราเข้าใจว่ามันเหนือกว่าคือมองในมุมที่ในฐานะของมันเหมือนกับว่ามันมีกำลังมากกว่ามันเหนือกว่า มองในมุมที่แสดงธรรม ผู้อธิบายแบบ ให้เห็นฐานะ เห็นสถานภาพของมันเห็นความต่างของศักดิ์ของชั้นมันเฉยๆแต่มันต่างก็มันก็ไม่ได้อยู่เหนือกว่า เหมือนชาวบ้านกับพระเจ้าแผ่นดินอย่างนี้ซะ โดยทั่วไปก็ถือว่าเหนือกันมากแต่อยู่โดยธรรมดาเนี่ยก็ไม่ได้เหนือกันหรอกก็อยู่อย่างนี้แหละเหมือนกัน บางทีเขาอาจจะลำบากกว่าเราด้วยซ้ำไปความเป็นอยู่ แต่โดยฐานะก็ไปเจอกันเมื่อไหร่ก็เหมือนกับว่าเหนือกว่ากันมาก แต่จริงๆก็ไม่ใช่ก็คือคนเหมือนกัน คำว่าความเป็นคนความเป็นสัตว์เนี่ยเหมือนกันเหมือนไอ้สังขารคือธรรมที่เป็นนามธรรม ในฐานะสังขารขันธ์นี่คือเท่ากัน กิเลสก็ไม่ได้หนีไปจากขันธ์อยู่ในนั้นอยู่ในสังขารนั่นแหละ สังขารขันธ์เนี่ยสติปัญญาฝ่ายกุศลก็สังขาร สังขารเจตสิกเนี่ย สติสมาธิปัญญาเป็นกองสังขาร เป็นกองสังขารขันธ์เนี่ยในนามธรรมสี่อย่าง ทั้งหมดเลย กิเลสตัณหาอวิชชาอะไรก็อยู่ในนั้นแหละมันก็ฐานะแค่นั้นแหละมันไม่ได้มีอะไรเก่งเกินนั้นไปเลย เท่ากันเลย เท่ากันกับสติสมาธิปัญญานี่แหละ ระดับเดียวกันนี่แหละ ในวิญญาณก็แค่นั้นเหมือนกัน วิญญาณ ที่มีอยู่ก็ทำหน้าที่ไปตามนั้นมันก็ไม่ได้มีฐานะอะไรสูงหรือว่าแย่ไปกว่าเขา มันจะเป็นวิญญาณที่จะนำไปสู่ความทุกข์ความเดือดร้อนก็ตอนที่มัน เปลี่ยนสถานะเปลี่ยนภพชาติ เป็นปฏิสนธิวิญญาณก็แค่นั้นถึงจะเปลี่ยนภพชาติได้จะไปเกิดเป็นสัตว์ เดรัจฉานเกิดในอบายภูมิอะไรเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมอยู่แค่นั้นอยู่ในฐานะเป็นคนเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลยอยู่เท่าเดิม วิญญาณก็คือเป็นวิญญาณกามาวจรจิตเหมือนเดิม คนทั่วไปแม้กระทั่งเป็นพระอริยะเป็นอรหันต์ก็เป็นกามาวจรจิตเหมือนเดิม วิบากจิตนั่นนะ แต่ว่าไอ้โลกุตระจิตที่เกิดแต่ละขณะเกิดทีเดียวก็ดับไปเลยไม่เกิดอีกเลย มีแค่นั้น มรรคเกิดผลเกิด เกิดแล้วก็ดับไปไม่เกิดอีก มันถึงไม่กลับมาเกิดแล้วก็ดับไปไม่เกิดอีก ซึ่งไอ้พวกนี้มันก็หายากอยู่แล้ว ส่วนกิเลส ประการต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิเลสอย่างหยาบที่พาให้ละเมิดศีล กิเลสอย่างกลางที่พาให้จิตไม่สงบ นิวรณ์เนี่ย ก่อกวนสมาธิก่อกวนสมถะก่อกวนความสงบ ความมั่นคงของใจ ก็เกิดขึ้นตามที่มันมีโอกาส อุปกิเลสก็มาเป็นช่วงๆมาเป็นตอนๆมาตาม เหตุปัจจัยของมันอุปกิเลส16อย่าง แค่นั้น นอกนั้นก็เป็น อุปทานกิเลสซึ่งไอ้พวกนี้มันก็ไม่โผล่มาอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่ามันอยู่เหนือมันอยู่ลึกกว่าด้วยซ้ำไป นานๆถึงโผล่มา โดยปกติก็ไม่โผล่ ไม่โผล่เลยอาสวะ อุปทานไม่โผล่เลย แต่เป็นตัวให้กำลังเขา ส่งกำลังมาให้เขาซึ่งเราไม่สามารถไปตัดทางการให้กำลังของมันได้เพราะมันเป็นธรรมชาติของมัน แต่เราตัดทางการที่มันจะมีอำนาจมา สั่งให้เราทำกรรม ตัดความชอบใจตัดความยินดีในการที่จะทำตามมัน แค่นั้นตัดความเผลอความหลง ที่จะทำตามมันแค่นั้น มันก็จะรู้ทันตามกันไปนั่นแหละแยกกันไปตามกันไป เหมือนคนตั้งใจมา เคยคุยกับพระอยู่ที่ว่าตั้งใจมาปฏิบัติมาทำสมาธิอะไรแล้ว แล้วก็มีความคิดขึ้นมาว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้ฌานนี้ก็คงจะไม่สามารถที่จะเจริญ ปัญญาได้ไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติวิปัสสนาได้ บางคนบอก ถ้ายังไม่ได้อภิญญาไม่มีตาทิพย์เห็นนรกสวรรค์ก็จะไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้หรือไม่สามารถที่จะ เหมือนกับว่าจิตมันก็จะไม่ยอมเชื่อว่า มรรคผลนิพพานมีบาปบุญมีอะไร ก็คือความเชื่อที่เป็นเครื่องขวางความเจริญมันก็ไม่มีอะไรมันก็แสดงปมด้อยของเรานั่นแหละเราไม่ได้อะไรมันก็จะเอาจุดนั้นมา เอาจุดนั้นมาขวางมาชี้ให้ดูนี่มึงทำนี่ไม่ได้เลยมึงจะไปโน่นได้ไงซึ่งมันไม่เกี่ยวเลย <laughs> มันไม่เกี่ยวกับข้อตกลงของมันเลย มันจะบอกว่าไม่ได้สติแค่นี้ไม่ได้ สมาธิแค่นี้ไม่ได้ปัญญาแค่นี้ไม่ได้ มันไม่มีผลอะไรเลยไอ้ความคิดที่มันบอกว่าอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้มันไม่มีผลต่อการจะเดินขึ้นของกุศลธรรมเลย ธรรมที่มันเจริญขึ้นไอ้พวกนี้ไม่เห็น ความโง่นี้ไม่เห็นมันเห็นมันจะเห็นได้ยังไง <laughs> มันคนละ ฐานะมันคนละส่วนกันมันไม่ปรากฏให้มันเห็นเหมือนคนมีเงินน่ะมีเท่าไหร่เขาก็ไม่บอกคนอื่นหรอก เงินอยู่ในบัญชี5 ล้าน10 ล้านหรือว่า1,000 2,000ไม่มีใครไปเล่าให้ใครฟังหรอก ทีนี้ไอ้เราอยู่ด้วยกันเพื่อนกันจะบอกว่าเอ้ยมึงไม่เห็นนั่นเลยแสดงว่ามึงไม่มีเงินใช่ไหมเนี่ย ไอ้คนมันไม่อวดมันก็ไม่เห็นไม่ปรากฏไม่เห็นเหมือนไม่เขาไม่มีไอ้คนขี้อวดบางทีเงินไม่มีมันก็ไปอวดเขาไปยืมเขามาก็เอาไปโชว์เขา กิเลสก็อย่างนั้นแหละมันก็ไม่มีอะไรมันก็อวด หน้าที่อวด อวดอ้างโชว์ข่มขู่ให้กลัวด้วย หลอกด้วยปิดกั้นทางเจริญด้วย ก็นิวรณ์ก็เป็นอย่างนั้น มิจฉาทิฏฐิก็เป็นอย่างนั้น มานะอวิชชาก็อยู่เนี่ยอุปกิเลสหมดอะ สาเถยยะโอ้อวดไม่ใช่อวดคนอื่นอย่างเดียวนะ อวดเจ้าของก็ใช่หมายถึงว่าในทางผู้ปฏิบัติแล้วนะมันก็เอาความ ที่เราไม่ชัดเจน หรือว่าความที่มันกำลังจะเริ่มเสียเปรียบ มันก็แต่งเรื่องมาหลอก ผู้ปฏิบัติว่าไปไม่ได้หรอกเพราะตราบใดที่ยังทำสิ่งนี้ไม่ได้ ตราบใดที่สติยังไม่เป็นธรรมชาติ ตราบใดที่กำลัง สมาธิยังไม่มีตราบใดที่ความเพียรไม่ต่อเนื่องตราบใดที่ยังอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ปฏิบัติไม่ได้หรอก มันก็จะขวางอย่างนี้ก็คืออวดก็คือเป็นมารยากิจด้วยมาหลอกด้วย ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้ว เป็นปกติอยู่แล้วขัดขวางความเจริญ ทางขัดขวางนี่มีข้ออ้างหน่อยเดียวก็เอา ไม่มีข้ออ้างก็หาเรื่องมาอ้าง ถ้าเราไปเชื่อปุ๊บก็จบ ก็คือไปไม่ได้จริง มันก็เป็นอย่างนั้น ยังไงก็ต้องไปเรื่อยๆ แม้ว่ามันจะขวางอยู่ มันจะชี้หน้า ด่าหรือว่ามันยืนหัวเราะเยาะเราอยู่ว่าไปไม่ได้ไปไม่รอดหรอก ก็ไปเหมือนเดิม ครูบาอาจารย์ที่ท่านหนีจากครอบครัวมาปฏิบัติเจอแบบนี้เท่านั้นแหละ อย่างหลวงปู่ยันทาที่ทะเลาะที่เลิกกับเมีย ออกมาบวชเมียก็หัวเราะ ทั้งชู้ทั้งอะไรเขาก็หัวเราะเยาะไปเถอะมึงไม่มีปัญญาหรอก ไปไหนไม่รอดหรอก ขนาดแค่เลี้ยงเมียยังเลี้ยงไม่ได้จะไปปฏิบัติธรรมจะไปรู้ธรรมยังไง ท่านก็ไม่สนใจก็เดินมา หลวงปู่ขาวก็เหมือนกัน ออกมา สละเมียให้คนอื่นหนีมาบวชเขาก็เยาะเย้ย คือถ้ากลัวเสียศักดิ์ศรีนะ ก็จะไม่ยอมมาใช่ไหมไม่ได้แล้วมึงเยาะเย้ยกูไม่ได้กูไม่ยอม นะ สุดท้ายก็ไม่รอดก็ไปไม่ถึงไหน ก็ต้องมาเพราะว่าอะไรคำเยาะเย้ยของคนโง่ไม่มีประโยชน์อะไร เหมือนกันในทางจิตจิตต่อจิตแล้วเนี่ย คำเยาะเย้ยของจิตฝ่ายอกุศล มันก็ไม่มีผลอะไร ต่อสติปัญญามันขัดขวางไม่ได้ถ้าไม่เชื่อมัน แต่ถ้าเชื่อมัน แน่นอนมันก็ขวาง มันก็ขวางคิดแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ ผลที่ได้มันไม่ปรากฏ มันไม่ปรากฏในฝ่ายที่เป็นอกุศล หรือว่ามันเห็นว่าปรากฏแล้วมันไม่ยอมให้เจริญมันไม่อยากให้เจริญ มันก็ปัดทิ้ง มันมีอยู่แค่นั้นแหละเหลี่ยมมันอันนี้เจอตลอดแหละเจอทุกคน เหลี่ยมแบบนี้มี บางทียังไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่มีผลที่จะคัดค้านอะไรหรอก แต่มันก็จะแสดงภาพให้น่ากลัวอย่างนี้ว่า โอ้ไม่ไหวไม่รอดไม่ได้ ไม่ได้แน่ๆเป็นแบบนี้ไปไม่ได้แน่ๆมี ไม่มีใครขัดขวางความเจริญ ของธรรมที่มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยได้ ไม่มีเลย เหตุปัจจัยมันไม่ได้เป็นตัว ตามลักษณะของกิเลสเหตุปัจจัยหมายถึงธรรมทั้งหลายทั้งปวง เป็นกิเลสก็ช่างเป็นธรรมชาติก็ช่างเป็นอะไรก็ตาม ที่มีอยู่เนี่ยโดยสภาพแวดล้อมทั่วไปทั้งหมดเป็นเหตุปัจจัยให้กันได้หมด เป็นได้หมดเลยเหตุปัจจัย20กว่านั่นนะ อาหารก็เป็นปัจจัยได้อารมณ์ก็เป็นปัจจัยได้การเกี่ยวข้องบุคคลก็เป็นปัจจัยได้กรรมเก่าก็เป็นปัจจัยได้ ความเจริญของสติปัญญาก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งในนั้นนะใน24อย่างนั้นนะ ตั้งแต่เหตุปัจจโยไปเนี่ยที่แสดงอภิธรรมเนี่ย อารมณ์เป็นปัจจัยใช่ไหมส่วนประกอบอารมณ์แปลว่าส่วนประกอบ อารมณปัจจโย อัญญมัญญปัจจโยปัจจัยภายนอกปัจจัยภายใน นิสยปัจจโยปัจจัยที่ สะสมมา ปัจจัยที่มีอยู่ อุปนิสยปัจจโยปัจจัยที่สะสมมาจากอดีต เสวนาปัจจโยปัจจัยที่สะสมจากการ สัมผัสจากการเกี่ยวข้องจากการบริโภคจากการรับรู้ อาหารปัจจโย ปัจจัยก็คือการ รับรู้เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ แล้วก็การกินอาหารการอะไรการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง รวมทางกายด้วยนะอาหารและปัจจโยคืออาหารสีรวมหมด คือบางทีกินอาหารที่ดี มีประโยชน์ก็ทำให้จิตใจสงบระงับทำให้ร่างกายสงบระงับน้อมไปเพื่อความสงบได้ กินสิ่งที่ไปกระตุ้น ให้เกิดความหงุดหงิดวุ่นวายก็วุ่นวายได้ อาหารคือผัสสะก็เหมือนกันรับรู้เรื่องที่ให้เกิดความฉลาดก็ฉลาดขึ้น รับรู้เรื่องที่ให้เกิดความโง่ก็โง่ขึ้น แล้วก็ ฌานปัจจโยไหม ก็คือความมั่นคง ของใจที่เป็นสมาธิเป็นปัจจัย มัคคปัจจโยไหม การเจริญขึ้นของมรรคเป็นปัจจัย อินทรียปัจจโยความเจริญของอินทรีย์ อินทรีย์5บ้างอินทรีย์18บ้าง อินทรีย์22บ้างเป็นปัจจัย จนกระทั่งอสิวนาปัจจโยอะไร นัตถิปัจจโยอัตถิปัจจโยคือท่านแสดงไว้ทั้งหมด ปัจจัยนี่แหละก็คือตัวประกอบ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการตัดสินของกิเลสตัวใดตัวหนึ่งเป็นการเฉพาะเลยไม่มีตัวไหนมีอำนาจมากที่สุด ที่จะมีอำนาจชี้นำตัวเดียวเด็ดๆไม่มีอวิชชาที่ว่ามีอำนาจมากที่สุดมันก็ไม่ได้มีอำนาจที่จะชี้นำสั่งสิ่งต่างๆให้เป็นไปตามทางของมันอย่างเดียวเพราะตัวมันเองก็ โดยตัวมันมันก็ไม่มีตัวมีตนอะไร มันก็อาศัยตัวอื่น อาศัยสิ่งอื่นหล่อเลี้ยงมัน อยู่ได้เพราะว่าตัวประกอบอื่น เปรียบเทียบเหมือน เอาเหมือนพระเจ้าแผ่นดินว่าเราเทียบยังง่ายสุดถ้าชาวบ้านไม่นับถือสักอย่างเดียว ก็ไม่ได้เป็นพระเจ้า ราชา ราชวงศ์ของประเทศอื่นที่ชาวบ้านเขาไม่สนใจนะเป็นราชวงศ์ อยู่ในประเทศตัวเองไม่ได้หนีไปอยู่ที่อื่น ก็ไม่มีค่าอะไรเลยสักแต่ว่าเป็นตระกูลนี่ก็เหมือนกัน อวิชชาก็อย่างนั้นกิเลสตัวอื่นก็เหมือนกัน อยู่ที่การให้สิทธิ์มันถ้าไม่ให้สิทธิ์ก็แล้วไป มันไม่มีอำนาจอะไรแต่ทีนี้เราจะให้สิทธิ์หรือไม่ให้สิทธิ์ ก็อยู่ที่ความเพียรความอดทนความเข้าใจ บางทีมันก็ต้านทานไม่ได้ มันก็ลากไป ซึ่งก็ไม่ได้ลากไปไหนก็ลากหลบ ออกจากทางที่จะได้ประโยชน์อะไร เอาชี้เป้าไปทางนี้เอาไปทางนี้ ชี้ หลบไปทางนี้บอกไปทางนี้อยู่นั่นน่ะวนไปวนมาอยู่นั่น สูงกว่าได้
ใช้ความเข้าใจนี่แหละ
ความเชื่อก็สูงได้ ศรัทธานะ ความเข้าใจ นำไปในสิ่งที่เรายังไม่ถึงความเชื่อก็นำไปในสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ
แต่ความเข้าใจเนี่ยตอนเหตุการณ์จริงๆมันก็ไม่โผล่ขึ้นมา
อยู่แล้ว มันแสดงออกว่านั่นไม่ได้อันนี้ไม่ได้หรือว่าไม่เป็นอย่างโน้นไม่เป็นอย่างนี้ควรได้อย่างโน้นควรได้อย่างนี้ก็คือ สิ่งที่มัน แนะนำมาเนี่ยเสนอมาเนี่ยคือสิ่งที่มันไม่รู้ทั้งนั้น ไม่รู้จริงเลยแหละหรือไม่รู้เลยแม้กระทั่งไม่รู้เลยก็ยังพูดมา ก็ยังบอกมาแนะนำเราให้ไปตามมันเอาตามมัน ไม่ต้องกังวลตราบใดที่ยังไม่มีความเห็นผิดแบบเป็นอันตรายต่อตัวเองเกิดขึ้น ซึ่งความเห็นผิดที่เกิดในระหว่างการปฏิบัติ ก็คือความไม่เข้าใจหลักธรรมที่ถูกต้องนะอันนี้ไม่ได้เป็นโทษอะไร <laughs> เป็นธรรมดามาก เป็นธรรมดาปกติทั่วไป ตราบใดที่มีโมหะ ตราบใดที่มีอวิชชาอยู่อวิชชาก็คือ ต้นเหตุของความเห็นผิดอยู่แล้ว เป็นหัวหน้า ขบวนอยู่แล้ว